แอดเกินอีกโอ้ยหาย
คิดว่าแบตเกิน
อ้าวพี่เบิร์ดปักท็อตหน่อยตรงนั้นมืดมากเลย
มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่สถานที่อะ
ที่ยังแคสเกมอยู่นะ
เราอยู่ของเอิร์ธทีวีแล้วเรามาดูคนตกปลาสองตัวเนี่ย
หนักหัวใครอะ
เฮ้ยมาแล้วไอ้นายอะ
อะไร เอ้าแล้วมันกดอุ้ยพี่ตกเป็นอะไรวะ
ได้เป็ด เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยชอบ
ดีปะวะ
ดีดิ
เบ็ดนี้มันทำอะไรได้วะนาย
ดีเก้
นายเบ็ดนี้ทำอะไรได้วะความสามารถ
ทีวี
นายความสามารถอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่
อ่ะมันก็อ่านดิ
รู้มันน่าจะได้ปลาดีพี่ได้อะไรได้อะไร
เอ๊ะ
ได้เยอะ
เอิร์ธ
ใจสอง
เฮ้ยได้ของดีในทะเลยีเอิร์ธจับเลยถ้าเอิร์ธได้มันจะได้ของดีในทะเลเว้ยพี่เบิร์ดแม่ง
มันทะเลนี่มันแม่น้ำเนาะ
ไอ้ห่าน่ะไปเปื่อยไปเปื่อยเอาแค่เปื่อยเปื่อย
มันก็ไม่
พี่ยังไม่ได้เลย
เปื่อยเปื่อยเปื่อย
เดี๋ยวว่าอาจจะได้ลายต่อไปก็ได้
เออใช่
เราเป็นอันนี้เราสองคนเป็นเบ็ดลงมนเลย <laughs> เบ็ดขั้นสอง
ไปขั้นสอง อัปเกรด
อ่ะหายไปแล้วล่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หา
เออได้แล้ว
เออได้เบ็ดจูดีก็ตกได้เบ็ดเฉยเลย
เย้ได้ปลาแซลมอน
มันจะได้ปลานิโม่เนี่ยก็จะดีมากเลยนะ
เออบานิโมหายาก พี่เบิร์ด
ปลานิโม่มันอยู่ในทะเลด้วย
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
อยู่บนนี้ตัวได้นำโชค
ไม่ใช่ลำแก้บนเฮ้ยมาแล้วปลา
มันมืดอ่ะพี่ต้องล่อ หนัง
หนัง
เดี๋ยวให้เออจะทำชุดเกราะเนี่ย
มันก็เอาไปทำเถอะไม่เป็นไรหรอกเฮ้ยใครตีวะ skeleton
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีใครตีนะเว้ยอ๋อจริงด้วยเห็นปะเอิร์ธจะเอาลูกธนูไหมเหรอ
skeleton ไม่มี เดี๋ยวนึงดีกูใกล้ตายแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอิร์ธมึงอย่าไปไอ้เหี้ยกูจะตายอยู่แล้วเนี่ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เอาใกล้ตายแล้วอ่ะ
เราก็จะตายเหมือนกัน
ก่อน
ไม่ใช่
อ้าว
โอ้โห
จะเก็บของนะ
กูเห็นจ้าๆเลย
จะเก็บของ
ใครต้องฆ่าต้องตาย
โอ้ไม่เต็มเลยว่ะของ
เอือ
ได้ลูกธนูป่ะ
พี่เบิร์ดเปิดระดับ easy เถอะจะได้ตกปลาแบบสบาย
นายมันเก็บของกูไปใช่ไหม
ไม่ได้เก็บมาดู
เบ็ดลงมนนะ
ไม่ได้เก็บมีแบตอยู่แล้ว
เออเนี่ยเจอแล้ว
จะตายอยู่แล้วอ่ะพี่เพิร์ดขอร้องอ่ะปิดได้ไหม
เฮ้ยทำไมเบ็ดลงมนบ้างวะ
มันลดอยู่แล้ว
ครับ ไปไหนอะ
ฆ่าตัวตาย
ไปไหนอะข้างนอก
เฮ้ยซอมบี้มาพี่ซอมบี้มา
แล้วเราก็สร้างที่กั้นไว้ก่อนดิตรงเนี่ยเพิร์ตรงนี้ปิดไปเลยเพิร์
มันสร้างอยู่
เนี่ยตรงนี้ปิดไปเลยนะนาย
เออ
ว่าอย่าเพิ่งตกปลานะช่วยสร้างนี้กันดี
อ๋อซอมบี้ มันกินแป๊บ
เก็บปิดไว้เลยตรงเนี้ยแม่จะไปไหนกับพ่อ ขอไปกินน้ำก่อนนะ
พี่เบิร์ดช่วยเดี๋ยวนายพี่เบิร์ดปิดมอนก่อนได้ปะ นายต้องรอฟื้นฟูเลือดอะต้องนอนฟื้นฟูเลือดอะ
หนูก็นอนดิ
นอนอยู่ในที่นอนที่นอนที่นอน หรือว่าจะมานอนฟื้นฟูเลือดอะ หรือว่าไปนั่นคุณ ขึ้นน้ำตาย เฮ้ย ไอเอิร์ธขึ้นมาจากเอ้า เอิร์ธขึ้นอ้าวหลุดเลยเอาเปล่า เขาอุ้ย อุ้ย เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย พี่เบิร์ดดูดิ Unbreaking 4นายก็ พลัง4โอเค
เออมันเป็นภาษาโรมันนี่หว่า
ขอดิ ไม่วางเตียงให้เอิร์ธอีกภาษาโรมันดีแล้วไข่ทุบอ่ะนายเย็น
พลัง มีคนทุบแต่นายไม่
มานอนฟื้นฟูเลือดอยู่ก็บอกมาแล้วไง
เฮ้ยเธอสร้างเขตหรือยัง
ยัง
เนี่ยตรงนี้ปิดไปเลยขอร้องเถอะ
แต่จะซอมบี้
ไม่ไปไปไหนอ่ะ ไปทำอะไร ไปห้างเหรอไม่เชื่อ
และอันนี้ไปทำอะไรทำอะไรนะ
เคตกปลาต่อได้
เฮ้ยนอนพักก่อน
เอาไว้สร้างอันนี้ก่อน
เฮ้ยภาคนี้ต้องนอนพักเว้ยถึงเลือดจะเพิ่มไม่ได้อาหารแน่นอนเลย
สร้างอะไร ใช่เหรอ
เออดูดิผมนอนพักเลือดมันเพิ่มน่าจะเกือบเต็มแล้วเนี่ย
เออ นอนไปเลย
เฮ้ยเอิร์ธละเหยียบทำไมเนี่ย
ใช่เช้า
เหม็นตีนออกไปโอเคเลือดเต็มแล้ว
มาสร้างนี้ก่อน ปลา
นายไปขุดหินนะบ้าล่ะ หรือเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนายไปขุดหินฮะ ผมนี่ตัวขุดหินอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว
โอเคเฮนรี่ความเป็นชายตัวสู้
ด้วยต้นไม้โตอยู่
จากการตกปลา
ไปไหนอ่ะ
ก่อนที่จะตกปลามาช่วยสร้างนี่หน่อยนะ
เดี๋ยวต้องไปหา เบื่อ skeleton ที่สุดเลยเกมนะ creeper ก็ไม่ค่อยเบื่อแล้วตอนนี้
Creeper โคตรเกลียดอะเขาบอก
เกลียดไอ้นั่นเลย skeleton หายาก คิดว่าธนู infinity
เอาว่า infinity ก็ดีดิใช้ลูกธนูแค่ลูกเดียว
ที่เคยเจออยู่อ่ะหรือจะโดนมัน
ลงธนูลูกธนูก็ได้แล้ว
ต้องการเยอะหรือน้อยนะคุณหินมาได้30แล้วเนี่ย
เอาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะ
ต้อง64
เยอะไปมั้งอย่างนั้น
แม่ช่วยอะไรอ่ะ
ตกปลาเงียบๆไปใช่ไหม
สร้างรั้
สร้างเหรอ
วที่หน้าบ้าน
รู้แล้วเออจะเป็นคนออกแบบเองว่าจะต้องทำยังไง เพราะจะสร้างรั้วรอบบ้านเลยเหรอ
รั้วรอบขอบชิดพูดง่ายๆ
เดี๋ยวจะให้ซอมบี้มา
ไม่หรอกไอ้ใต้ฐานนี้ไม่ทำ
เอิร์ธบอกเอิร์ธเกลียด skeleton ไม่ใช่เหรอ
เหี้ยดิ
เอิร์ธก็ออกแบบให้ skeleton ยิงเข้ามาในบ้านเราไม่ได้
ก็ต้องสร้างรั้วสองชั้นไง
แล้วแมงมุมอะ
แต่งบประมาณ
แมงมุมนี่ตัวดีเลยเกลียดชิบหายเลย
แมงมุมมีสูง
สร้างหลังคาแล้ว
แมงมุมมีสูงเท่าไหร่มันก็ปีนได้
ปีนไม่ได้
ยกเว้นมันจะไม่มีใหญ่
อ้าวชิบหายแล้วกูติดอยู่ในนี้
ยกเว้นมันจะนี่
เว้นมันจะอะไร
มันจะขึ้นมาไม่ได้
ไม่มีหิน
ดูแลป้องกันแมงมุมเพราะแมงมุมโดนใหญ่
ทำไม ได้เลย
นายมาสัก64อันนะ
ที่ไงมาแล้วเนี่ย64อันเอา มาแล้วมาแล้ว
ตกเล่นดีกว่าเผื่อได้เบ็ดลงมาอีก
เอา ปล่อยสร้างใช่ไหม
นี่ไว้การเราเข้าบ้านแบบเนียนๆเดือดเดือดเดือด
อ่ะ ก็มันไม่มีอะไรให้ทำเลย
นี่การเราเข้าบ้านแบบเนียนๆสวัสดีเราเข้าบ้านนายอ่ะ
วัตถุดิบก็ไม่มี
โคตรเนียนเลย
เผื่อได้เบ็ดขึ้นมาจะได้แบ่งกัน
เออตกมา
แป๊บนึงนะ
อยากรู้จะตกได้ชุดเกราะเพชรเนี่ยบอกว่าใส่เลย
เพียใส่ ดาบเพชรอะไม่ใส่
เยืดไหนจะทำเนี่ย
อืม ตกแป๊บเดียว
ใช่มันมาเราตกน้ำโชคก่อน
มาเอ็กซ์ไซส์
ได้อะไร ได้อะไรมา
ได้ปลามาดาเจ็บตัวน่ะ
ไปได้ปลากระเป้าสาม
เบ็ดมาก็
พี่เบิร์ดนายขอโคหน่อยดีมีปะ โยนไหมหน่อย
อืม มันไม่ได้ตกปลา
โคในเหลือค่ะในเหลือ9อ่ะโคในเหลือ9เองโยนไหมหน่อย
นี่จะตีปลา
ใช้ไปก่อนเถอะ
มันจะหมดอยู่แล้วเนี่ยจะต้องต้มนายต้องต้มเพิ่มเนี่ย
ก็ใช้ไง
ก้มอะไร
ใช้ไปก่อน
ใช้อะไร
นายจะต้มเหล็กต้มปลาต้ม
เขาเรียกว่าย่างเลย
นั่นแหละ
เขาเขาเรียกว่า
ทำนิสัยเหมือนพี่คัชชาไงต้มเหล็กต้ม
จะเดินแบบเขาไปทั่วใช่ไหมน่ะ
เรียนแบบล้อเลียนไงล้อเลียน พี่คัชชา
นั่นแหละ แหลกว่ะ
เราเรียกเขาไม่ได้เขาเป็นอาจารย์ที่เรา
ใช่กล้าพูด
ไป กลับไปนอนเลยครับ
ทำไม
พี่
มันยังไม่มืดนะพี่
วานธรรมดาเลยเนี่ย
กลับไปนอน
นาย นายใช้จะกินไข่บ้าง
เอ้า ทำไมแม่งลดเฉยเลยจาก1 เหลือ2
อะไรไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าเพิ่มให้เหรอจาก1 เหลือ 2
นี่ค่ะกระจกข้าง
จาก 1จาก2เป็น1ดิ ก็ยืมตกดิขอยืมเบ็ดหน่อยดิ
โอ้ใช้อยู่เบ็ดนายมันดีกว่า
ยืมหน่อยอ่ะ
เบ็ดนายมันคูณ3เบ็ดแล้วมันคูณ2แล้วกูก็ค้างอีกแล้ว
มันค่าเอาเบ็ดเหรอเนี่ย
ทำไมมัน
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ปลาปักเป้าใครอยากกินบ้างเนี่ย
นี้ขอจบเพียงแค่นี้
ต้องใช้วิธีการที่นี่ครับ เราไม่หลับ
จบคลิปก่อน
ไหนเพื่อนลองไปอัพโหลดดีได้บ้าง
ได้
ตั้งหลายนาทีอัพโหลดได้ด้วย
คนชอบ แหลกมาก
ดูทัวร์นะ
อ้าวไม่เล่นแล้วเหรอ
อย่าเพิ่งอีก
เอาแล้วไปอย่างนี้ก็หลุดไง
เล่นนั้นเล่นก่อนไง มีรถ
น่ะ
โอเคไม่หลุดใช่ไหมเข้ามาได้ใช่ไหม
แล้วเพื่อจะดูยูทูบอะไรวิธีอะไร
โอเคทดสอบ มา
วิธีป้องกัน creeper
อ๋อจะบอกนึกว่าเฟิร์สจะแนะนำคลิปเหรอ ช่วงเอิร์ธแนะนำมึง
เอ้ยขอเอ้ยนายออกดิออกให้หมดเลย
ไม่กินแน่นอนเยี่ยมมากทำไม แป๊บหนึ่งเก็บของก่อน
ออกให้หมดได้ไงนายมันอยู่คนเดียว
แป๊บหนึ่งพี่เบิร์ดขอเก็บของก่อน อย่าเพิ่งดิพี่เบิร์ดอย่าเพิ่งออกดิ ขอเก็บของให้หมดก่อน
เก็บทำไมอ่ะ ไม่จะเปลี่ยนหมดเหรอ
นี่
แล้วไม่เก็บ
ออกยัง
อย่าเพิ่งแป๊บนึงขอไปเก็บปลากับนั่นของตัวเดี๋ยวนายเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวนายนั่นนะพรุ่งนี้นายจะเอาโทรศัพท์นึงมาเล่นนายจะได้เอาของในกล่อง
ไม่ต้องเก็บหรอกไม่เปลี่ยนเกมโหมด
เอาดิ ออกยัง